เรามาต่อกันที่เอเฟซัสนะคะเรามาจนถึงบทที่5แล้วนะคะและเราจะจบบทที่5วันนี้นะคะในตอนท้ายของเอเฟซัสบทที่5ที่เราจะพูดถึงกันวันนี้นะคะจะพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับสามีและภรรยานะคะเรื่องเกี่ยวกับชีวิตสมรสนะคะ ให้เราเปิดไปในเอเฟซัสบทที่5ข้อที่31กันนะคะ เอเฟซัสบทที่5ข้อที่31เพราะเหตุนี้ผู้ชายจะละจากบิดามารดาของตนไปผูกพันเป็นหนึ่งเดียวกับภรรยาและทั้งสองจะเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ ข้อความตรงนี้เนี่ยถ้าเราดูดีๆเราจะเห็นว่ามันเป็นข้อความที่อยู่ในปฐมกาลเหมือนกันนะคะในปฐมกาลในสวนเอเดนซึ่งเราต่างรู้ว่าในสวนเอเดนนั้นเป็นที่ที่เราจะ ทราบน้ำพระทัยแต่ดั้งเดิมของพระเจ้าได้นะคะที่ที่เราจะทราบน้ำพระทัยแต่ดั้งเดิมของพระเจ้าได้เลยเนี่ยมี3ที่คือ ในชีวิตขององค์พระเยซูคริสต์ในยุคพันปีและในสวนเอเดนนะคะในสวนเอเดนนี้นะคะในเรื่องนี้เนี่ยคือพระเจ้าทรงชักกระดูกซี่โครงของอดัมนะคะมาสร้างเป็นเอวานะคะและพระเจ้าก็นำเอวามาให้กับอดัมนะคะซึ่งเราก็สามารถเรียกได้ว่านี่คือการสมรสครั้งแรกนะคะเป็นการสมรสต่อหน้าพระพักตร์พระเจ้านะคะดังนั้นหนุนใจนะคะ คู่รักนะคะคนไหนนะคะที่เราคู่ไหนที่เราอธิษฐานแล้วนะคะว่าเราจะใช้ชีวิตอยู่กับคนคนนี้แหละแน่นอนนะคะ แต่งงานค่ะทำให้ถูกต้องนะคะต่อหน้าพระพักตร์พระเจ้านะคะ ข้อนี้นะคะเขาบอกว่า เพราะเหตุนี้ชายจะละจากบิดามารดานะคะ คำว่าละจากบิดามารดาคนที่ ไม่รู้จักพระเจ้านะคนที่ยังไม่เชื่อพอได้ยินจะตกใจ บางครั้งก็จะโวยวายอะไรกันเนี่ย มาเชื่อคริสต์แล้วจะไม่เอาพ่อแม่จะทิ้งพ่อแม่เลยเหรอไม่นับบรรพบุรุษปู่ย่าตายายเลยเหรอ อันนี้ที่พูดได้เพราะเจอมาก่อนนะคะคือเคยเจอนะคะแต่อยากทำความเข้าใจนิดนึงนะคะคำว่าละจากบิดามารดาเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเราจะทอดทิ้งพ่อแม่เราจะไม่สนใจไม่ใส่ใจไม่ดูแลท่านนะคะเราจะอกตัญญูท่านไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ คือการละจากบิดามารดาในที่นี้เนี่ยหมายถึงว่าเราแต่งงานนะคะเราไปเริ่มต้นครอบครัวใหม่ของเรานะคะเราจะมี ความผูกพันที่ลึกซึ้งที่ไม่ใช่ กับพ่อแม่แล้วแต่เป็นกับคู่สมรสของเรานะคะ มันจะเป็นการเปลี่ยนลำดับความสำคัญละจากการที่เราเคยเป็นหน่วยหนึ่งในครอบครัวของพ่อแม่เป็นสมาชิกในครอบครัวของพ่อแม่แต่เราแยกออกมาตั้งครอบครัวของเราเองและเราเป็นผู้นำครอบครัวผู้ชายจะเป็นผู้นำครอบครัวนะคะเพราะฉะนั้นละจากไม่ใช่ทอดทิ้งไม่ดูแลไม่ใส่ใจนะคะ ต่อจากนั้นนะคะเขาจะละจากบิดามารดาของตนไปผูกพันเป็นหนึ่งเดียวกันกับภรรยานะคะการผูกพันในพระคัมภีร์นี้นะคะหมายถึงการที่เราแนบแน่นกันติดกันเหมือนติดกาวนะคะเป็นการผูกพันที่มั่นคงถาวรและไม่ใช่แค่ความรู้สึกเท่านั้นนะคะเป็นการตัดสินใจเป็นพันธสัญญาว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราก็จะอยู่ด้วยกันตลอดไปนะคะ ต่อไปนะคะและทั้งสองจะเป็นเนื้อเดียวกันนะคะการเป็นหนึ่งเดียวกันเป็นเนื้อเดียวกันเนี่ยไม่ใช่เป็นแค่ความสัมพันธ์ทางกายเท่านั้นแต่เราจะมีเป้าหมายร่วมกันเราจะมีชีวิตที่ผูกพันกันในทุกด้านเราจะแน่นแฟ้นกันนะคะเราจะแบ่งปันกันทุกสิ่งเราจะไม่มีความลับต่อกันนะคะ และนี่นะคะเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าตั้งแต่ตอนสร้างโลกน้ำพระทัยดั้งเดิมเลยที่พระองค์ทรงมีต่อชีวิตสมรสของลูกๆของพระองค์นะคะในมัทธิวบทที่19ข้อที่6นะคะบอกว่าดังนั้นเขาจึงไม่ได้เป็นสองอีกต่อไปแต่เป็นหนึ่งเดียวฉะนั้นที่พระเจ้าทรงผูกพันเข้าด้วยกันแล้วอย่าให้มนุษย์มาพรากจากกันเลย ที่พระเจ้าทรงผูกพันเข้าด้วยกันอย่าให้มนุษย์มาพรากจากกันเลย รู้ไหมคะว่าบางครั้งมนุษย์ผู้นั้นน่ะ ก็คือเรานั่นเองนั่นแหละที่ทำให้พรากจากกันนะคะ การที่ตัวเราจะไม่เป็นเหตุให้ชีวิตสมรสของเราถูกพรากจากกันการที่เราจะทำให้ชีวิตสมรสของเราเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระเจ้านะคะมันมีส่วนที่ทั้งสามีและภรรยาจะต้องทำนะคะเรามาดูส่วนของสามีก่อนนะคะเอเฟซัสบทที่5ข้อที่33บอกว่าอย่างไรก็ตามพวกท่านแต่ละคนต้องรักภรรยาของตนเหมือนที่รักตนเอง สามีนะคะจะต้องรักภรรยาเหมือนที่รักตัวเองเรารักตัวเราเองยังไงเราดูแลสุขภาพกายสุขภาพใจดูแลความสุขของตัวเองความต้องการของตัวเองยังไงเราก็รักภรรยาแบบนั้นดูแลภรรยาแบบนั้นเช่นกันนะคะเราจะรักเขาให้เกียรติเขานะคะและเมื่อเราทำอย่างนั้นภรรยาจะรู้สึก ถูกรัก รู้สึกมั่นคง ในความสัมพันธ์ของเรานะคะ ข้อที่25นะคะบอกว่าผู้ที่เป็นสามีจงรักภรรยาของตนเช่นเดียวกับที่พระคริสต์ทรงรักคริสตจักรและประทานพระองค์เองแก่คริสตจักร ข้อเมื่อกี้นี้บอกว่ารักภรรยาเหมือนรักตัวเอง ข้อนี้บอกว่ารักภรรยาเหมือนที่พระคริสต์รักคริสตจักรนะคะพระคริสต์รักคริสตจักรยังไงนะคะทรงรักคริสตจักรแบบที่ ไม่มีเงื่อนไขเลยนะคะไม่มีความเห็นแก่ตัวเลยและพระองค์ทรงเสียสละให้กับคริสตจักร ข้อนี้บอกว่าพระองค์ประทานพระองค์เองแก่คริสตจักร พระเยซูนะคะประทานพระองค์เองเสียสละตัวเองยอมตายให้คริสตจักรนะคะและสามีนะคะก็ควรจะรักภรรยาและเสียสละ ให้กับภรรยาด้วยกันด้วยเช่นกันนะคะ สามีจะทำอย่างนี้ได้นะคะก็คือ ทำโดยการให้ความสำคัญกับเธอนะคะดูแลเธอปกป้องเธอนะคะไม่ใช่เพื่อผลประโยชน์ของตัวเองแต่นึกถึงผลดีของภรรยานะคะ การเสียสละบางอย่างอาจจะหมายถึงว่า เสียสละ ความสุขเล็กๆน้อยๆของเราหรือความเพลิดเพลินที่แบบไม่มีประโยชน์ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ หลังเลิกงานแล้วเป็นเวลาของครอบครัวที่เราอยู่กับภรรยาอยู่กับลูกอยู่กับครอบครัวของเรานะคะอาจจะมี เพื่อนผู้หญิงที่ทำงานส่งข้อความมา อาจจะถามเรื่องงานและ เลยเถิดไปคุยนู่นคุยนั่นคุยนี่พูดเล่นกันอะไรอย่างนี้นะคะ เราอาจจะต้องเสียสละนะคะ ยอมพูดอะไรบางอย่างออกไปนะคะเราอาจจะต้องบอกว่าขอโทษนะครับผมมีภรรยาแล้วและผมไม่อยากให้ภรรยาของผมไม่สบายใจกับการสนทนานี้ เรื่องนี้เนี่ย เดี๋ยวเราไปคุยกันที่ทำงานนะคะในเวลาประชุมก็ได้นะคะและการกระทำแบบนี้ไม่ใช่แค่สามีทำได้อย่างเดียวนะคะภรรยาก็เช่นกันนะคะถ้ามีเพื่อนผู้ชายในออฟฟิศหรือใครก็ตามส่งข้อความมาถ้าเป็นเรื่องงานจำเป็นเราตอบได้นะคะไม่ใช่ว่าเราจะหลีกเลี่ยงไม่ทำงานแต่เราจะไม่คุยต่อเลยเถิดบางครั้งต่ออีกนิดนึงคุยเล่นกันนิดนึงส่งสติกเกอร์นิดนึงแล้วมันจะพัฒนาไปเรื่อยๆเราก็ไม่อยากทำให้คู่สมรสของเราไม่สบายใจนะคะเราก็ต้องตัด ชัดเจนตรงนั้นนะคะ ดูต่อในข้อที่29นะคะท้ายที่สุดไม่มีใครเกลียดชังกายของตนเองมีแต่เลี้ยงดูทนุถนอมเหมือนที่พระคริสต์ทรงกระทำแก่คริสตจักร สามีนะคะจะเลี้ยงดูจะทนุถนอมภรรยาเหมือนที่พระคริสต์ทรงกระทำกับคริสตจักรนะคะพระคริสต์ปกครองคริสตจักรด้วยความรักสามีก็เช่นกันนะคะสามีจะดูแลปกครองภรรยาด้วยความรัก ไม่ใช่ด้วยการใช้อำนาจบังคับนะคะสามีจะเป็นผู้นำภรรยาจะปกครองจะเลี้ยงดูเธอจะทนุถนอมเธอด้วยความรัก เช่นเดียวกันกับที่พระคริสต์รักคริสตจักรนะคะ ทีนี้ เรารู้หน้าที่ของ ส่วนของสามีแล้วเรามาดูส่วนของภรรยาด้วยนะคะในเอเฟซัสบทที่5ข้อที่33เมื่อกี้เราพูดไปท่อนเดียวนะคะว่าอะไรนะสามีนะคะพวกท่านแต่ละคนต้องรักภรรยาของตนเหมือนที่รักตนเอง ท่อนหลังบอกว่าและภรรยาก็ต้องเคารพสามีของตน นะคะเคารพในที่นี้หมายถึงอะไรหมายถึงให้เกียรติ ฟังกัน สนับสนุนสามีนะคะภรรยาควรที่จะให้กำลังใจสามีไม่พูดจาดูถูกสามีไม่ด้อยค่าสามีไม่หาเรื่องสามีไม่เอาแต่ใจตัวเองอย่างไม่มีเหตุผลนะคะไม่ทำอะไรให้สามีไม่สบายใจไม่อารมณ์ร้ายไม่ชวนทะเลาะนะคะเราจะสามารถเห็นข้อพระคัมภีร์เหล่านี้ในพระคัมภีร์ได้นะคะอย่างเช่นในสุภาษิตก็บอกว่าอยู่ที่มุมดาดฟ้าดีกว่าอยู่ร่วมชายคากับภรรยาที่ชอบหาเรื่องนะคะอยู่ในถิ่นกันดารก็ดีกว่าอยู่กับภรรยาที่อารมณ์ร้ายและชอบชวนทะเลาะ นะคะเราจะไม่ทำตัวแบบนั้นแต่เราจะเคารพสามีให้เกียรติเขาสนับสนุนเขานะคะ ต่อไปข้อที่22นะคะยังอยู่ในเอเฟซัสบทที่5นะคะข้อที่22ผู้ที่เป็นภรรยาจงยอมเชื่อฟังสามีเหมือนที่ยอมเชื่อฟังองค์พระผู้เป็นเจ้านะคะ ภรรยาต้องยอมเชื่อฟังสามีนะคะเหมือนที่เรา ยอมเชื่อฟังพระเจ้าสามีนำอย่างไรเราเชื่อฟังเขานะเพราะว่าในครอบครัวพระเจ้าตั้งสามีให้เป็นหัวหน้าครอบครัวค่ะ ภรรยามีหน้าที่มีบทบาทที่จะช่วยเหลือสามีสนับสนุนสามีนะคะ ในข้อที่23เพราะสามีเป็นศีรษะของภรรยา สามีนะคะเป็นศีรษะของภรรยาไม่ใช่ภรรยาเป็นศีรษะของสามีนะคะเพราะฉะนั้นเราเคารพสามีเราไม่ทำตัวเป็นศีรษะเราไม่สั่งสามีนะคะไม่นำสามีนะคะไม่ครอบงำสามีนะคะ คำว่าครอบงำให้เรานึกถึงภาษาอังกฤษคำว่า manipulate manipulate มันครอบคลุมหลายด้านนะพูดง่ายๆคือการที่เราทำอะไรก็ตาม ทำวิธีใดก็ตามเพื่อที่จะให้สามีเนี่ยทำตามใจของเราทำตามความต้องการของเรา อาจจะรวมถึงการงอน อย่าเข้าใจผิดคือถ้าเรางอนแบบเล็กๆน้อยๆกรุบกริบกรุบกริบน่ารักน่ารักอย่างนี้โอเค เป็นคู่รักกันมันก็มีงอนกันบ้างน่ารักน่ารักอย่างนี้โอเค แต่ถ้าเราจะงอนกัน เพื่อที่จะทำให้สามีทำหรือไม่ทำอะไรตามใจของตัวเราเอง อย่างเงี้ยไม่ได้ไม่ควรนะคะ บางคนใช้ความเศร้า ใช้น้ำตา มาควบคุมสามี อย่างเช่นสามีบอกว่าวันนี้ผมจะขอไปเยี่ยมแม่กับพ่อที่บ้านเศร้าเศร้ามาก ทรมานร้องไห้ อันนี้คือการควบคุมสามีเราไม่ได้สั่งสามีโดยตรงว่าพี่ไปไม่ได้นะพี่อย่าไปนะแต่เราใช้วิธีอื่นคือเราเศร้าเราร้องไห้แล้วจนสามีทำอะไรไม่ถูกไม่ไปก็ได้อยู่ก็ได้นะคะ บางครั้งบางคนใช้วิธีปฏิเสธที่จะอยู่ร่วมกันกับสามี คือไม่ยอมมีอะไรกันใช้เรื่องนี้มาเป็นข้อควบคุมสามีให้สามีทำหรือไม่ทำอะไรก็ได้ตามที่เราต้องการอย่างนี้ไม่ใช่ทั้งหมดที่พูดมานี้คือการที่เราเป็นศีรษะเราไปครอบงำสามีเราไปควบคุมสามีเราไปชักใยสามีเราและเราไม่ทำแบบนั้นนะคะเพราะสามีเป็นศีรษะนะคะไม่ใช่เราที่เป็นศีรษะ ต่อในข้อที่23นะคะเพราะสามีเป็นศีรษะของภรรยานะคะเหมือนพระคริสต์ทรงเป็นศีรษะของคริสตจักรซึ่งเป็นพระกายของพระองค์ทั้งพระองค์ยังทรงเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของคริสตจักรด้วย ข้อที่24นะคะคริสตจักรยอมเชื่อฟังพระคริสต์อย่างไรภรรยาก็ควรยอมเชื่อฟังสามีทุกเรื่องอย่างนั้นนะคะ ข้อนี้นะคะพระคัมภีร์เปรียบเทียบบทบาทของสามีภรรยากับพระคริสต์กับคริสตจักรนะคะว่า พระคริสต์เป็นผู้นำของคริสตจักรสามีก็เป็นผู้นำของภรรยานะคะและภรรยาก็ต้องยอมเชื่อฟังสามีนะคะเหมือนที่คริสตจักรยอมเชื่อฟังพระคริสต์ แต่ในการยอมนี้นะคะ จะต้องเป็นการยอมในสิ่งที่ไม่ขัดกับพระวจนะของพระเจ้าไม่ขัดกับพระประสงค์หรือน้ำพระทัยของพระเจ้านะคะ จะขอยกตัวอย่างหนึ่งนะคะของผู้รับใช้ท่านหนึ่งคือเขารู้สึกว่า สมาชิกที่เนี่ยจะต้องรู้จักผู้รับใช้ท่านนี้นะคะเพราะว่าอาจารย์จะยกตัวอย่างบ่อยมากคือสมิธวิกเกอร์สเวิร์ธนะคะ เขาเป็นผู้รับใช้ชาวอังกฤษที่มีชื่อเสียงนะคะพระเจ้าใช้เขามากนะคะเขานำคนมารับความรอดมากมายเลยนะคะแต่ก่อนหน้านั้นสมิธเป็นช่างประปานะคะแล้วก็มีอยู่ช่วงหนึ่งนะคะที่เขาเนี่ยเหนื่อยๆกับพระเจ้านะคะเขาก็ไม่ค่อยมีความเชื่อแล้วก็ไม่ไปโบสถ์นะคะ แต่ว่าภรรยาของเขาก็ยังไปโบสถ์อยู่นะคะและเขาก็ไม่อยากให้ภรรยาไปโบสถ์ มีวันหนึ่งสมิธก็บอกภรรยาว่า พระคัมภีร์บอกว่าสามีนะคะผู้ชายเป็นผู้นำของครอบครัวและภรรยาต้องเชื่อฟังสามี ผมบอกให้คุณไม่ต้องไปโบสถ์ นะคะและภรรยาก็บอกว่าคุณเป็นสามีของฉันทุกสิ่งที่คุณพูดในบ้านนี้ฉันเคารพ แต่พระเยซูเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าของฉันและพระเยซูบอกให้ดิฉันไปโบสถ์ นะคะภรรยาก็ไปโบสถ์ค่ะสามีก็แสบพอตัวนะคะล็อกบ้านค่ะ ไม่ให้ภรรยาเข้าภรรยากลับมาเข้าบ้านไม่ได้นะคะต้องนอนอยู่ข้างนอกแล้วต่างประเทศนะอากาศหนาวเขาก็นอนอยู่ข้างนอกทั้งคืนเลยตอนเช้าสามีมาเปิดนะคะจะมาปลดล็อกก็เห็นแหละว่าภรรยานั่งขดอยู่มันหนาวมากนะคะพอเปิดประตูภรรยาก็ล้มเข้ามาในบ้านเลยแต่เธอก็ลุกขึ้นมาแล้วก็ยิ้มแล้วก็ถามสามีว่าที่รักคะอยากกินอะไรเป็นอาหารเช้าคะสมิธนะอันนี้ search มานะคะสมิธเล่าเรื่องนี้ให้ฟังแล้วเขาก็บอกว่า ภรรยานะคะเธอทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยเธอเพียงแค่รักเขาและเขารู้สึกละอายใจ นะคะ เขาบอกว่าถ้าไม่มีภรรยาของเขาเนี่ยเขาก็ไม่สามารถเป็นสมิธวิกเกิลสเวิร์ธในทุกวันนี้ได้นะคะพระเจ้าทรงใช้เขามากและภรรยามีส่วนในพันธกิจของเขาด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ ในข้อที่32ข้อที่32บอกว่าตรงนี้เป็นความลึกลับอันลึกซึ้งแต่ข้าพเจ้ากำลังพูดถึงพระคริสต์กับคริสตจักรนะคะ ความลึกลับในที่นี้นะคะก็คือเป็นความจริงที่เมื่อก่อนถูกซ่อนไว้แต่ตอนนี้พระเจ้าได้เปิดเผย ผ่านทางอัครทูตเปาโลแล้วนั่นก็คือว่าความสัมพันธ์ของสามีและภรรยา ก็เป็นภาพสะท้อนของความสัมพันธ์ของพระคริสต์กับคริสตจักรนะคะ พระเยซูทรงรักทรงปกป้องคริสตจักรทรงเสียสละชีวิตของพระองค์เองเพื่อคริสตจักรนะคะสามีก็ควรที่จะรักปกป้องแล้วก็ เสียสละเพื่อภรรยาเช่นกันนะคะ พระคริสต์นะคะคริสตจักรนะคะยอมเชื่อฟังพระคริสต์นะคะภรรยาก็ควรที่จะเชื่อฟังสามีเคารพสามีให้เกียรติสามีสนับสนุนสามีเช่นกันนะคะ ทั้งสองเป็นหนึ่งเดียวกันนะคะก็เหมือนกับ พระเยซูนะคะในพระกายของพระคริสต์พระเยซูทรงเป็นศีรษะคริสตจักรเป็นพระกายของพระคริสต์นะคะ ในครอบครัวนะคะสามีเป็นศีรษะของภรรยา ภรรยาเป็นร่างกายและ พระเจ้าทรงเป็นศีรษะของครอบครัวเราด้วยนะคะ วันนี้นะคะสรุปก็คือชีวิตสมรสตามพระคัมภีร์นั้นสามีจะต้องสะท้อนความรักของพระคริสต์นะคะ ออกมาให้เราได้เห็นนะคะคือรักภรรยาเสียสละดูแลครอบครัวด้วยความรักนะคะและภรรยาก็จะต้องสะท้อน สิ่งที่คริสตจักรทำต่อพระคริสต์นะคะคือเคารพสามีให้กำลังใจสนับสนุนสามีนะคะและทั้งสองฝ่ายนะคะจะต้องเข้าใจบทบาทของตัวเอง ไม่ใช่ไปจดจ่อที่บทบาทของคนอื่นนะคะ ถ้าเราเคยมีเพื่อนที่มาปรึกษาเราเนี่ยเราจะรู้เลยเพื่อนผู้หญิงจะมาบอกว่า แก <laughs> อาจารย์หัวเราะแก มันไม่รักฉันเลยอ่ะมันไม่ดูแลมันไม่สนใจฉันเลยอ่ะ เพื่อนผู้ชายจะมาบอกว่าแก ก็มันไม่ให้เกียรติฉันน่ะมันไม่เคารพฉันน่ะมันหักหน้าฉันน่ะผู้หญิงบอกว่าเอาก็ถ้าแกรักฉันฉันก็ให้เกียรติแกไงผู้ชายบอกว่าเอาก็ถ้าแกให้เกียรติฉันฉันก็จะรักแกไง ใช่ไหมทะเลาะกันอยู่อย่างนี้ไม่มีที่สิ้นสุดเพราะอะไรเพราะเราไปจดจ่ออยู่กับบทบาทของอีกฝ่ายหนึ่งให้เราจดจ่ออยู่กับบทบาทของเราเราเป็นผู้หญิงนะเพื่อนหญิงพลังหญิงพระคัมภีร์บอกว่าผู้หญิงต้องทำอะไรบ้าง1 2 3 4เราทำตามนั้นไม่ใช่เราไปสนใจว่า สามีที่รักเธอต้องทำแบบนี้ไม่ใช่อันนั้นเป็นเรื่องที่เขาจะต้องไปจัดการของเขาเหมือนกันนะคะ การแต่งงานไม่ใช่เป็นเรื่องของใครเหนือกว่าใครนะคะแต่เป็นการสะท้อนพระลักษณะของพระเจ้าออกมาในชีวิตครอบครัวของเรานะคะ และเราก็ได้เห็นตัวอย่างของสมิธวิกเกอร์สเวิร์ธแล้วนะคะว่า ความรักของคู่สมรสนะคะความรักในแบบของพระเจ้านะคะความรักตาม1โครินธ์บทที่13เนี่ยสามารถนำพาชีวิตของคู่สมรสของเรานะคะให้กลับคืนสู่พระเจ้าได้และใครจะรู้คู่สมรสของเราอาจจะเป็นพระพรให้กับคนอีกมากมายได้อย่างเยอะเลยเหมือนสมิธก็ได้ใช่ไหมคะ วันนี้นะคะอยากให้ทุกท่านนะคะลองกลับไปพิจารณาตัวเองนะคะคนที่เป็นสามีลองถามตัวเองซิว่าเอ๊ะวันนี้นะคะฉันรักภรรยาของฉันอย่างที่พระคริสต์รักคริสตจักรหรือเปล่าฉันรักเขาดูแลเขาปกป้องเขาเสียสละให้กับเขาหรือเปล่านะคะ ผู้หญิงนะคะภรรยานะคะ กลับไปคิดว่าที่ผ่านมาฉันเคารพสามีของฉันหรือว่า แฟนของฉันนะคะ หรือเปล่าให้เกียรติเขาสนับสนุนเขาหรือเปล่าเหมือนที่คริสตจักรเคารพพระคริสต์หรือเปล่านะคะให้เรารักกันและปฏิบัติต่อกันนะคะด้วยความรักของพระคริสต์ความเสียสละของพระคริสต์รักอย่าง1โครินธ์บทที่13นะคะและชีวิตสมรสของเรานะคะจะเป็นคำพยานถึงพระเจ้าของเราให้กับโลกใบนี้นะคะให้เราขอบคุณพระเจ้าด้วยกันค่ะ พ่อขาลูกขอบคุณพระองค์สำหรับพระคำที่พระองค์ทรงมอบไว้ให้กับพวกเราเราจะรับพระคำของพระองค์ไว้และเราจะไม่รับไว้อย่างเดียวเราจะนำไปพิจารณาและทำตามสิ่งที่พระองค์สอนทุกข้อทุกบท อย่างเคร่งครัดอย่างเต็มที่ขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงอวยพระพรชีวิตสมรสของเราของทุกคนในคริสตจักรแห่งนี้ของผู้ที่ได้ยินได้ฟังการแบ่งปันในวันนี้ลูกขอบพระคุณพระองค์ลูกสรรเสริญพระองค์ในพระนามพระเยซูเอเมนขอบคุณค่ะ